สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็สูบน้ำออกจากข้าวนะครับนี่ครับ ข้าวคือว่าจะแก่แล้วนะครับ น้ำ ยังไม่ลดนะครับ ที่สูบออกก็เพราะว่ามันเป็น หน้าดินใหม่นะครับ หน้าดินเก่ารถแมคโครขุดออกหมดแล้ว กลัวรถเกี่ยวเขาไม่ลงครับ เพราะว่าโคลนมันลึกนะครับนี่ครับ ผมก็เลยสูบน้ำออก ส่วนปลานะครับ ก็มีอยู่นะครับ แต่ยังเก็บไม่ได้ครับ ต้องรอ น้ำลดกว่านี้มันสูบไม่หมดครับ เพราะว่ามันเป็น แหล่งนะครับ มันอยู่ทุกที่ครับ นะครับเหมือนปลานะครับ ต้องให้ปลามัน รวมกันนะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ก็เลยมันเดิน ลุยน้ำดูนะครับ ว่า น้ำมันถึงไหนนะครับ นี่ครับก็เดินลุยน้ำดู น้ำยังเยอะไหมครับ ก็ลดเยอะอยู่นะครับนี่ครับ ดูฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ นะครับ โคลนมันลึกครับ เดินหาปลาไม่สะดวกครับ ก็สูบน้ำออกเยอะอยู่นะครับ ส่วนปลานะครับ ก็มีเยอะอยู่ครับปลาช่อน ใส่รอบดักปลาไว้นะครับ ตอนเย็น ว่าผมจะมาดูนะครับ ปลามีอยู่ทุกที่ครับเพื่อน นะครับ น้ำสูบออกนี่ ปลามัน อยู่ทุกที่ครับ ไม่เหมือนน้ำลดเองครับ น้ำลดเองจะลุก เมื่อกี้เราก็เห็นปลาช่อนคันไปคันมาแล้ว นี่รอบผมครับ ข้างบนนี้ก็ไม่มีนะครับ น้ำ ก็มีแถวนี้ครับนี่ครับ แถวนี้ ตามรอบผมนี่ครับ ก็อีกถึงตรงที่ผมสูบนะครับ มีบริเวณนี้ครับ ตรงนั้นก็ตรงผมสูบ บ่อปลามันมารวมกันครับ ข้าวล้มนี้ไม่มีน้ำครับ เพราะว่าน้ำลดหมดแล้วครับ ก็มีอยู่ครับ มีอยู่ทุกที่ครับ ปลาอยู่ข้างบนโน่นครับเนาะ ตรงนี้ก็มีครับ